นี่ครับทุกคน นี่คือเกมแข็งแกร่งนะ ใครแข็งแกร่งที่สุด คนนั้นชนะ แต่มาดูนี่ ผมโดนคนตัวเล็กต่อยตายนะ นี่นะ คนตัวเล็กพวกนี้ นี่นะ ดู เวลาผมจะเล่นอะไรนะ มันจะชอบขัดขวางผมอะ เนี่ย รอดู มันจะมีคนมาชอบเกรียน ก็คือไอ้พวกเนี้ยมันตัวเล็กกว่าผม แต่ว่ามันต่อยผมกระเด็นได้เลย ทุกคนระวังกันด้วยถ้ามาเล่นแมปนี้ แมปนี้มันไม่ยุติธรรมครับ รอดูนะ รอดูการกระทำของพวกมันได้เลย ดู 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 นั่น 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 เห็นไหมนั่นน่ะ อ่ะ ผมลองให้มันต่อยดู เอาดิ นี่ดูครับ หรือว่ามันโปรหรือเปล่าไอ้พวกนี้ อ๋อ มันโปรครับ เฮ้ย ของขวัญ ของขวัญ